วันที่แล้วครูมาดามปุ้ยมาแบ่งปันในเรื่องวัตถุประสงค์ของชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ใครจำได้บ้าง วันนี้มาดามจะมาแบ่งปันเรื่อง วัตถุประสงค์ของมูลนิธิพลังบุญคืออะไร แบ่งให้ออกนะคะ แยกให้ออกวัตถุประสงค์ของชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้มาดามจะบอกว่าวัตถุประสงค์ของมูลนิธิพลังบุญนะคะ ข้อที่1เพื่อการสงเคราะห์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ด้อยโอกาส ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ข้อที่2นะคะ เพื่อการสงเคราะห์เป็นทุนการศึกษา เช่นเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ จัดให้มีสถานสงเคราะห์ที่พักอาศัยและสถานปฏิบัติกรรมเพื่อผู้สูงวัยนั่นเอง ข้อที่4จัดให้มีกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุทั้งในด้านอาชีพ ศาสนาและส่งเสริมด้านพันธนาการนะคะ ข้อที่5เพื่อดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์นะคะ ข้อที่6ไม่ดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด นี่คือวัตถุประสงค์ของมูลนิธิพลังบุญของชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะ ใครสงสัยอะไร หรืออยากจะเข้ามาเป็นผู้นำเหมือนครูมาดามปุ้ยนะคะ และมีรายรับเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองได้ เป็น Passive Income และตกเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานเหลนของเรา เพื่ออนาคตของลูกหลานเหลนของเรานะคะ ทักถามครูมาดามปุ้ยมาได้เลยทุกช่องทางนะคะ ยินดีให้คำแนะนำและคำตอบทุกคำถาม ตรวจสอบชัดเจนโปร่งใสได้ทุกช่องทางนั่นเอง วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ